ต้นหมากต้นนี้นะครับ เป็นไม้ประดับ เพิ่งรู้ว่ามันกินได้ นี่ลูกมันเป็นแบบนี้
ลูกหางกระรอก
นี่พอปอกมาแล้วเป็นแบบนี้นะครับ นิ่มๆ นิ่มๆ
หางกระรอกวิว
เห็นเขากินกันเมื่อกี้ ลองกินดู กินเหมือนลูกโหนดเลย เพิ่งรู้ เมื่อกี้แบรีปอกมาให้กิน อร่อยด้วย ลองกินดูนะครับ ไม่ได้เมา จริงๆ กินเหมือนลูกโหนด ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันกินได้
สองสาม เริ่ม
นี่นะครับ เขาปอกแบบนี้
Tak hayo terbelah.
แข็งหน่อยนะครับ ในเมื่อแข็งอย่างนี้เราก็ต้องบะเลาะ ก็คือผ่า นี่เนื้อในมันเป็นแบบนี้เนี่ย เพิ่งรู้ว่ามันกินได้นะครับ เนื้อมันเป็นแบบนี้ นิ่มๆ เหมือนลูกโหนดเลย เหมือนจริง อย่าให้ติดเปลือกนอกนะ ฝาด
มัน
นิ่มๆ เหมือนลูกโหนด ลองดูสิ อร่อยหวาน นี่ อร่อยจริงครับ